สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้นะครับเอ่อเส้นทางสายจิตวิญญาณนี่ บางทีก็รู้สึกเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตเหมือนกันนะครับ มีคำศัพท์เยอะแยะเลย มีแนวคิดต่างๆ จนบางทีก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เอ๊ะ เป้าหมายจริง ๆ หรือที่เขาชอบเรียกว่า ENDGAME เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เราต้องไปถึงไหน ต้องทำแค่ไหนถึงจะเรียกว่าพอ วันนี้เราจะมาลองหาคำตอบให้ชัดเจนขึ้นนะครับ โดยจะคุยกันถึงเนื้อหาดีๆ จากวิดีโอ YouTube ชื่อ This is the ENDGAME: What is the Goal of a Spiritual Awakening ของช่อง The Alchemist Project เราจะมาสำรวจแนวคิดอย่างเอ่อตัวตนที่สูงกว่าหรือ Higher Self แล้วก็สิ่งที่เรียกว่าการบูรณาการหรือ Integration นะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นครับ
ค่ะ เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าไอ้ความสับสนหรือความรู้สึกท่วมท้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายจริง ๆ ค่ะ สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นเลยก็คือว่า การตื่นรู้เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่การเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็จบนะคะ แต่มันคือกระบวนการที่แบบค่อยๆ คลี่คลายออกไปเรื่อยๆ มากกว่า เป็นการขยายขอบเขตของจิตสำนึกของเราให้กว้างขึ้นกว้างขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ การเข้าใจว่าเราอยู่ตรงไหน มีบทบาทอะไรในภาพรวมที่ใหญ่กว่าเนี่ย อืม จะช่วยให้เราเดินบนเส้นทางนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มเอ่อปะติดปะต่อภาพรวมกันเลยดีกว่า แนวคิดแรกจากแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ที่ผมว่ามันเห็นภาพชัดดีนะ คือเขาเปรียบเทียบว่าตัวเราในปัจจุบันเนี่ยเหมือนเป็นหน่วยปฏิบัติการภาคพื้นดินนะครับ เป็น boots on the ground ของสิ่งที่เราเรียกว่าตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self ของเราเอง มันทำให้รู้สึกว่า เออ เราไม่ได้อยู่คนเดียวเนาะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ใหญ่กว่านั้น
ค่ะคือแหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่ามันมีเหมือนลำดับชั้นอยู่ เริ่มจากแหล่งกำเนิดที่ใหญ่สุดเลย บางทีก็เรียกว่า Oversoul หรือจิตวิญญาณต้นกำเนิด แล้วถัดลงมาก็คือ Higher Self หรือตัวตนที่สูงกว่าของเรา ซึ่งก็เหมือนเป็นจิตวิญญาณของเราในมิติที่สูงขึ้นไปอีก และสุดท้ายก็คือตัวตนปัจเจก หรือ Individual Soul ซึ่งก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ ที่กำลังใช้ชีวิตกำลังเรียนรู้เติบโตอยู่ในมิติที่ สาม ที่เราสัมผัสได้ตอนนี้นี่เอง ลักษณะเด่นมาก ๆ ของมิติที่ สาม เนี่ย คือเรารู้สึกถึงการแยกส่วน fragmentation นะคะ แล้วก็การแบ่งแยก separation สูงมาก ๆ เป็นเพราะว่าพลังงานหรือแสงในมิติเรามันสั่นสะเทือนค่อนข้างช้า ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ฉันแยกออกจากเธอ แยกออกจากโลกอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับไอ้ความรู้สึกโดดเดี่ยว แยกขาดนี่ มันเหมือนเป็นรากของปัญหาหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราเลยนะ
แล้วในโครงสร้างแบบนี้ครับ เป้าหมายของการเดินทางหรือการตื่นรู้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ครับ ถ้ามันไม่ใช่แค่การไปถึงจุด B แล้วก็จบ
ค่ะ เป้าหมายหลักๆ ที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำเลยนะคะ คือการขยายจิตสำนึกของเราให้มันกว้างขวางขึ้นเรื่อยๆ กว้างมากพอที่จะเริ่มรวมหรือผสานที่เขาใช้คำว่า merge นะคะ เข้ากับ higher self ของเราได้ พูดง่ายๆ ก็คือการนำเอา soul หรือจิตวิญญาณปัจเจกที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ กลับไปเชื่อมต่อ แล้วก็รับเอาแก่นแท้หรือ essence ของ spirit หรือ higher self ซึ่งเป็นเหมือนตัวตนที่สมบูรณ์กว่า มีปัญญามากกว่าของเราเนี่ย เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราในมิติที่ สาม ของเราให้ได้มากขึ้น ซึ่งปกติมันจะเข้ามาได้ค่อนข้างยาก เพราะความหนาแน่นของมิติเรานี่แหละค่ะ แหล่งข้อมูลยังเปรียบ higher self เหมือนเป็นเอ่อห้องสมุดส่วนตัวของจิตวิญญาณเราด้วยนะคะ เป็น personal akashic library ที่เก็บเรื่องราว ประสบการณ์ บทเรียนทั้งหมดที่เราเคยผ่านมาทุกภพทุกชาติเอาไว้เลยค่ะ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ แล้วการที่เราจะรวมหรือรับเอาแก่นแท้จาก Higher Self เข้ามาได้เนี่ย มันต้องอาศัยกระบวนการสำคัญที่เรียกว่าการบูรณาการหรือ integration ใช่ไหมครับ คำนี้ได้ยินบ่อยมากเลย แต่จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ใช่เลยค่ะ การบูรณาการนี่เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ เลย ตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายนะคะ มันไม่ใช่การทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นเหมือนผลรวมของหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทั้งการเยียวยา healing พวกบาดแผลทางใจ ความเชื่อที่จำกัดต่าง ๆ ที่เราอาจจะแบกมาจากอดีตหรือชาติก่อน ๆ การเพิ่มพูนการตระหนักรู้ awareness ทั้งในตัวเองแล้วก็โลกรอบตัวเรา เห็นความคิดความรู้สึกตัวเองได้ชัดเจนขึ้น การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ หรือ emotional intelligence ให้เราแบบรับมือกับอารมณ์ต่างๆ ได้อย่างเข้าใจ ไม่ใช่กดเก็บหรือระเบิดออกไป และที่สำคัญอีกอย่างก็คือการฝึกฝนการใช้ปัญญาแยกแยะ หรือ discernment นะคะ ว่าอะไรจริง อะไรไม่จริง อะไรใช่สำหรับเราอะไรไม่ใช่
ที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ คือ แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบการบูรณาการนี้เหมือนแม่เหล็กเลยนะครับ เขาบอกว่าการที่เราทำสิ่งต่าง ๆ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยา การฝึกสติ การเข้าใจอารมณ์ตัวเอง มันเหมือนเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นมาในตัวเรา ที่จะคอยดึงดูด ดึงดูดส่วนอื่น ๆ ของตัวเราที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้จัก หรือเป็นส่วนที่เราปฏิเสธ ไม่ยอมรับ หรือเป็นปมในใจ ที่มันต้องการแสงแห่งความรัก หรือแสงแห่งการรับรู้ของเรา ให้มันผุดขึ้นมาในประสบการณ์ของเรา เพื่อให้เราได้เห็นได้เข้าใจ ได้ยอมรับ แล้วก็ได้เยียวยามันไป เหมือนมีชิ้นส่วนที่ซ่อนอยู่ รอให้เราค้นพบ อย่างแนวคิดเรื่อง Doom Imprint ที่เขาพูดถึง ก็อาจจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของส่วนที่ติดค้าง รอการเชื่อมต่อ รอการรับรู้จากเราใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก ๆ เลย แล้วกลไกของจักรวาล หรือที่บางคนอาจจะเรียกว่ากฎแห่งแรงดึงดูด law of attraction นะคะ มันก็จะทำงานสอดคล้องกันไป คือพอเราเริ่มกระบวนการบูรณาการนี้ จักรวาลก็จะเริ่มส่งสถานการณ์ ผู้คนหรือบทเรียนที่จำเป็นเข้ามาหาเรา เพื่อช่วยให้เราได้ดึงดูด แล้วก็ได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่ต้องเยียวยาหรือเรียนรู้ เพื่อที่เราจะได้เติบโต แล้วก็ขยายจิตสำนึกให้พร้อมสำหรับการรวมกับ Higher Self มากขึ้นไปอีก มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่เป็นเพราะว่า Higher Self เองก็ปรารถนาที่จะแสดงตัวตนผ่านเรา หรือที่เรียกว่าการจุติ embody ในโลกกายภาพนี้มากขึ้นเหมือนกันค่ะ
พอพูดถึงการจุติของตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self embodiment เนี่ยเอ่อบางคนอาจจะรู้สึกหวั่นๆนะครับ ฟังดูเหมือนจะมีใครมาเข้าสิง หรือเราจะสูญเสียความเป็นตัวตนไปหรือเปล่าครับ แหล่งข้อมูลเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่พบบ่อยมากๆเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้แจงชัดเจนเลยว่า มันไม่ใช่การถูกควบคุม หรือมีตัวตนอื่นมายึดร่างเราไปเลยนะคะ แต่มันคือการที่เราปรับจูนตัวเราเอง align ตัวเราเอง ให้สอดคล้องกับเวอร์ชันสูงสุดของตัวเอง highest version of yourself ที่มีอยู่แล้วข้างในเรานี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มีศักยภาพอันบริสุทธิ์ pure potential มีปัญญา มีความรัก แล้วก็มีความสมบูรณ์หรือ wholeness ในตัวเอง คำว่าศักดิ์สิทธิ์หรือ holy ก็มาจากรากศัพท์ที่แปลว่าความสมบูรณ์นี่แหละค่ะ ถ้าใครยังรู้สึกกลัวแนวคิดนี้มากๆ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณว่ายังไม่ถึงเวลา หรืออาจจะยังมีความเข้าใจผิดอยู่ เพราะเมื่อถึงจุดที่เราปรารถนาการเติบโต แล้วก็การรวมกับตัวตนที่สูงกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวเลยค่ะ แต่มันจะเป็นการปรับเจตจำนงให้สอดคล้องกัน alignment of wills คือเจตจำนงของตัวเรา individual will หรือ ego ของเรา กับเจตจำนงของ higher self มันเริ่มไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ใช่การยอมจำนนดักฝืนใจ หรือการต่อสู้กันระหว่างสองเจตจำนง ซึ่งอันนั้นมักจะเป็นประสบการณ์ในช่วงแรก ๆ ของการตื่นรู้นะคะ แต่มันคือความสอดคล้อง synchronicity เป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าเราต้องการ higher self ตัว higher self ก็ต้องการเราเหมือนกัน เป็นการร่วมมือกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเป็นการเติบโตไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราเอง ไม่ใช่การถูกแทนที่ แล้วเป้าหมายสุดท้ายหรือ end game จริง ๆ ของแต่ละคนนี่จำเป็นต้องเหมือนกันเป๊ะๆเลยไหมครับ หรือว่ามันอาจจะแตกต่างกันไปได้
แตกต่างกันได้ค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า เป้าหมายสุดท้ายของการเดินทางในมิติโลกสำหรับแต่ละดวงจิตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันเลย มันขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของ higher self หรือ higher self intention เป็นหลักเลยค่ะ บางดวงจิต higher self อาจจะมีเป้าหมายให้เดินทางต่อบนเส้นทางวิวัฒนาการของมนุษย์ แล้วก็การเลื่อนระดับหรือ ascension ไปพร้อมกับโลกหรือกายาอาจจะไปสู่สิ่งที่เรียกว่า โลกใหม่มิติที่ ห้า Fifth Density New Earth เพื่อเรียนรู้และเติบโตต่อไปในรูปแบบนั้น ในขณะที่บางดวงจิต Higher Self อาจจะไม่ได้มุ่งเน้นที่การเลื่อนระดับไปพร้อมกับโลกก็ได้ แต่อาจจะต้องการประสบการณ์อื่น ๆ ที่จำเป็น เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น คือการบูรณาการกลับคืนสู่ Oversoul หรือแหล่งกำเนิดดั้งเดิมของตัวเองค่ะ
อ่า แสดงว่าเป้าหมายของ Higher Self เอง ก็คือการกลับไปรวมกับแหล่งกำเนิดที่ใหญ่กว่าในท้ายที่สุด แต่เส้นทางของแต่ละ Higher Self ที่จะไปถึงจุดนั้นอาจจะแตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่ว่ามีกุญแจสำคัญอย่างหนึ่งที่จำเป็นสำหรับทุกคนไม่ว่า Higher Self จะมีเป้าหมายเฉพาะหน้ายังไงก็ตามนะคะ นั่นคือการที่เราต้องก้าวออกจากจิตสำนึกแห่งการแบ่งแยกให้ได้เสียก่อน Get out of separation consciousness ตราบใดที่เรายังเชื่อฝังหัวว่าเราแยกขาดจากคนอื่น แยกขาดจากธรรมชาติ จากโลกใบนี้ ความคิดนี้ล่ะค่ะ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง การแข่งขัน การทำร้ายกัน วงจรของเหยื่อ ผู้กระทำสงครามต่างๆ เนี่ยล้วนมีรากมาจากความเชื่อในความแบ่งแยกนี้ทั้งสิ้นเลยค่ะ
จริงครับ พอเราเริ่มเข้าใจแล้วก็รู้สึกถึงความเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันมากขึ้น แบบฉันคือเธอ เธอคือฉัน ฉันคือโลก โลกคือฉันอะไรแบบเนี้ยทัศนคติแล้วการกระทำมันก็จะเปลี่ยนไปเองโดยธรรมชาติเลยเนาะเกิดความรับผิดชอบต่อส่วนรวมมากขึ้น ไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ตัวเอง
ถูกต้องค่ะ และงั้นก็นำมาสู่ความสำคัญของการทำงานภายในหรือ inner work และการทำให้ผลลัพธ์ของการทำงานภายในนั้น มันตกผลึกหรือ crystallize หรือปรากฏเป็นจริงขึ้นมาในโลกกายภาพที่เราอยู่ตอนนี้นี่แหละค่ะ
การทำงานภายในนี้ก็คงเป็นเรื่องส่วนบุคคลมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่ละคนอาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันไปเลย แต่เป้าหมายหลักๆ ก็คือการเป็นแม่เหล็กอย่างที่ว่า คือดึงดูดส่วนที่เรายังไม่รู้ตัว หรือส่วนที่มันเจ็บปวด ให้เข้ามาสู่แสงแห่งการรับรู้และความรักของเรา เพื่อให้เกิดการบูรณาการขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วแหล่งข้อมูลก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะ ว่าทำไมเราถึงต้องมาเวียนว่ายตายเกิดมาทำงานภายใน กันในมิติทางกายภาพนี้ ซึ่งในศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุเขาเปรียบเหมือนธาตุดินหรือเกลือ alchemy salt นะคะ ก็เพราะว่าที่นี่คือเวทีที่ดีที่สุดที่เราจะตกผลึกหรือ crystallize ทำให้จิตสำนึกที่สูงขึ้น ปัญญาความรักความเข้าใจที่เราได้เรียนรู้มานั้น มันกลายเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริง ๆ make it real จับต้องได้แสดงออกผ่านร่างกายเนื้อ physical vessel ของเราจริง ๆ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมาก ๆ ของวิวัฒนาการเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รู้แจ้งในหัว แต่ต้องทำให้มันเป็นจริงในการใช้ชีวิตประจำวันของเราด้วย
มีอีกประเด็นที่ผมว่าก็น่าสนใจแล้วก็อาจจะช่วยคลายความกดดันให้หลาย ๆ คนได้เลย คือเรื่องที่ว่า เราไม่จำเป็นต้องไปหมกมุ่นวิตกกังวลแบบ neurotic หรือคอยให้คะแนนตัวเองตลอดเวลาว่า เอ๊ะ ตอนนี้เราบูรณาการไปถึงไหนแล้วสำเร็จหรือยัง
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นปฏิตรัสหรือ paradox ที่สำคัญมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลชี้ว่าการที่เราสามารถปล่อยวางความกลัว ความกังวล ความคิดลบๆ ที่คอยตัดสินตัวเองว่าทำได้ไม่ดีพอทำผิดพลาดหรือยังไม่ถึงไหนเนี่ย นั่นแหละคือสัญญาณที่แท้จริงของการบูรณาการที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ การที่เราสามารถวางใจในกระบวนการ แล้วก็ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด ด้วยความจริงใจ sincerity ไม่ใช่ด้วยความคาดหวังหรือกดดันตัวเอง นั่นต่างหากคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกเบาขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดของการเดินทางนี้ แล้วก็เข้าใจบทบาทของเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นไปอีก แหล่งข้อมูลมีอุปมาที่ผมว่าทรงพลังมากๆเลย คือเรื่องการวิ่งผลัด The Relay Race ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ มันน่าสนใจมากๆเลย
ได้เลยค่ะ อุปมาเรื่องการวิ่งผลัดนี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจขอบเขตความรับผิดชอบของเราจริง ๆ แล้วก็ช่วยปลดเปลื้องภาระที่เราไม่จำเป็นต้องแบกออกไปได้เยอะเลยค่ะ
เขาเปรียบเทียบว่ายังไงบ้างครับ
เขาเปรียบว่าการเดินทางของจิตวิญญาณทั้งหมดตั้งแต่ตัวเรา individual soul ไปจนถึง higher self แล้วก็ over soul เนี่ย มันเหมือนทีมวิ่งผลัดค่ะ โดยไม้แรกหรือช่วงวิ่งของเรา our leg เนี่ย คือหน้าที่ของตัวเราในชาตินี้ สิ่งที่เราต้องโฟกัสและรับผิดชอบจริง ๆ คือ หนึ่ง. การทำการทำงานภายใน inner work ของเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือการเยียวยาเรียนรู้เติบโตเท่าทันความคิดอารมณ์ตัวเอง สอง. การตื่นรู้จากจิตสำนึกแห่งการแบ่งแยก สู่จิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่ง unity consciousness ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และข้อ สาม ข้อนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือการบูรณาการและสร้างสมดุลระหว่างความเป็นมนุษย์กับความเป็นทิพย์ของเราเอง integrate and stabilize our humanity with our divinity หมายความว่าเราต้องยอมรับเรียนรู้และใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์คนหนึ่งอย่างเต็มที่ ควบคู่ไปกับการเชื่อมต่อกับศักยภาพสูงสุด หรือความเป็นทิพย์ในตัวเรา ไม่ใช่การปฏิเสธความเป็นมนุษย์นะคะ ปฏิเสธความรู้สึกปฏิเสธความต้องการพื้นฐาน เพื่อจะมุ่งไปสู่ความเป็นทิพย์อย่างเดียว ซึ่งแหล่งข้อมูลบอกว่านี่เป็นจุดที่หลายคนหลงทางไป พยายามหนีความเป็นมนุษย์ แทนที่จะโอบรับและบูรณาการมันเข้าด้วยกันค่ะ
การโอบรับความเป็นมนุษย์นี่สำคัญจริง ๆ นะครับ เพราะเราก็อยู่ในร่างมนุษย์นี่นา ชีวิตจริงมันก็มีขึ้น มีลง มีรักโลภโกรธหลงเป็นธรรมดา พอเราทำส่วนของเราเต็มที่แล้ว เหมือนวิ่งสุดแรงในรอบของเราแล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
พอเราทำส่วนของเราอย่างเต็มที่แล้วนะคะ ซึ่งก็คือการบูรณาการ การขยายจิตสำนึก ไปจนถึงระดับที่รวมกับ higher self ได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับการส่งไม้ผลัดค่ะ passing the baton เราส่งมอบหน้าที่ต่อให้กับ higher self ค่ะ
อ๋อ ส่งไม้ต่อ แล้ว Higher Self ทำอะไรต่อครับ
ทีนี้ก็มาถึงไม้ต่อไป หรือช่วงวิ่งของ Higher Self ค่ะ Higher Self's Leg เมื่อ Higher Self ได้รับไม้ผลัดแล้ว ก็จะนำเอาสิ่งที่เราทำสำเร็จในชาตินี้ การบูรณาการจิตสำนึกที่ขยายขึ้นเนี่ย ไปใช้ในการเดินทางในส่วนของตนเองต่อไป เช่นการเดินทางเพื่อบูรณาการกลับคืนสู่ Oversoul หรือเป้าหมายอื่น ๆ ตามเจตจำนงของ Higher Self ดวงนั้น ๆ ซึ่งนั่นคือความรับผิดชอบของ Higher Self ค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปกังวล หรือพยายามไปควบคุมจัดการแทนแล้ว
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเหมือนแบบ ยกภูเขาออกจากอกเลยครับ แสดงว่าเราไม่ต้องแบกรับความคาดหวังหรือภาระของการเดินทางทั้งหมดไว้คนเดียวเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือการลดภาระของเรา or relief ที่สำคัญมาก ๆ เลย แหล่งข้อมูลชี้ว่าพวกเราหลายคน โดยเฉพาะคนที่อยู่บนเส้นทางจิตวิญญาณเนี่ย มักจะเผลอไปแบกรับความคาดหวัง ความกดดัน แล้วก็ความรู้สึกท่วมท้นโดยไม่จำเป็น เพราะเราไปกังวลกับงานหรือการเดินทางในส่วนที่ไม่ใช่ความรับผิดชอบโดยตรงของเราในชาตินี้ หรือไปกังวลกับเป้าหมายที่มันยิ่งใหญ่ระดับจักรวาลนู่นเลย การตระหนักว่าเราแค่ต้องรับผิดชอบไม้แรกของเราให้ดีที่สุดเท่านั้น มันช่วยปลดปล่อยเราจากความวิตกกังวลที่ไม่จำเป็นได้อย่างมหาศาลเลยค่ะ
มันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน interdependence ที่เราคุยกันตอนต้นๆ ด้วยใช่ไหมครับว่าทุกส่วนมันเชื่อมโยงและเกื้อกูลกันอยู่
ใช่ค่ะ มันคือภาพเดียวกันเลยค่ะ Oversoul Higher Self แล้วก็ตัวเรา Soul เนี่ย ต่างก็พึ่งพาอาศัยกัน เรามีบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ในการตกผลึกประสบการณ์ในโลกกายภาพนี้ ซึ่ง Higher Self หรือ Oversoul อาจจะทำเองไม่ได้โดยตรง และในขณะเดียวกัน Higher Self และ Oversoul ก็ให้ทรัพยากร ให้พลังงาน ให้การนำทางกับเรา แต่เราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบงานของทุกระดับชั้นนะคะ ทุกอย่างเป็นการทำงานร่วมกันเป็นทีมเดียวกัน
โห การเข้าใจเรื่องวิ่งผลัดกับเรื่องการพึ่งพาอาศัยกันนี่ มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ มันทำให้เราสามารถดึงพลังงาน ดึงความสนใจ กลับมาโฟกัสที่การใช้ชีวิตที่นี่เดี๋ยวนี้ของเราได้อย่างเต็มที่จริง ๆ เพิ่มคุณภาพชีวิตและการมีปัจจุบันขณะ quality of life and presence ให้กับการเดินทางในไม้ของเรา แทนที่จะมัวแต่กังวลกับเรื่องในอนาคต หรือเรื่องที่มันอยู่เหนือการควบคุมของเราไปแล้ว
และสุดท้ายนะคะ เพื่อเป็นการเติมพลังใจให้กับคนที่กำลังพยายามเดินทางบนเส้นทางนี้อยู่ แหล่งข้อมูลก็ปิดท้ายด้วยมุมมองที่สวยงามเกี่ยวกับพระคุณหรือ grace ค่ะ เขาบอกว่าขอแค่เรามีความ จริงใจ sincere ในการพยายามทำความเข้าใจตัวเอง เยียวยาสิ่งที่มันค้างคา เปิดรับบทเรียนต่างๆ แล้วก็พยายามตระหนักรู้ในสิ่งที่เรายังไม่รู้ แม้ว่าเราจะทำได้ไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้าง แต่ด้วยความจริงใจนั้นในที่สุดพระคุณเกรซจากจักรวาลหรือจากตัวตนที่สูงกว่า ก็จะเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน แล้วก็นำทางเราเองเสมอค่ะ
เป็นการปิดท้ายที่อบอุ่นแล้วก็ให้กำลังใจมาก ๆ เลยครับ สรุปแล้วจากการสำรวจเนื้อหาจาก The Alchemist วันนี้ เราก็ได้ภาพที่ชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับว่า การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย มันไม่ใช่แค่เป้าหมายปลายทาง แต่มันคือการเดินทางขยายจิตสำนึก เพื่อรวมกับตัวตนที่สูงกว่า เป้าหมายสำคัญในชาตินี้คือการบูรณาการ โดยเฉพาะการยอมรับและสร้างสมดุล ให้ความเป็นมนุษย์กับความเป็นทิพย์ในตัวเราให้ได้ และที่สำคัญที่สุดคือ เราไม่ต้องแบกรับภาระทั้งหมดของการเดินทาง เพราะมันเหมือนการวิ่งผลัดที่เราแค่ต้องรับผิดชอบไม้แรกของเราให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง
ใช่เลยค่ะ การเข้าใจหลักการวิ่งผลัด แล้วก็การพึ่งพาอาศัยกันนี่ คือกุญแจสำคัญเลยที่จะช่วยให้เราปลดปล่อยความกดดันที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วก็นำพลังงานกลับมาสู่การมีปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่ในการเดินทางของเรา ซึ่งน่าจะทำให้เส้นทางนี้มีความสุขแล้วก็มีความหมายมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
และเพื่อเป็นการทิ้งท้ายให้เราได้นำกลับไปใคร่ครวญกันต่อนะครับ มีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันเรื่องแม่เหล็กแห่งการบูรณาการ ที่คอยดึงดูดสิ่งที่ต้องการแสงแห่งการรับรู้ของเราเข้ามา ลองถามตัวเองดูเบาๆนะครับว่า ณตอนนี้มีเงาหรือแง่มุมไหนในชีวิตของเรา ที่อาจกำลังส่งสัญญาณบางอย่างกำลังเรียกหาแสงแห่งการรับรู้ความเข้าใจและความรักจากเราอยู่หรือเปล่า บางทีคำตอบอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ และพบกันใหม่ในการสำรวจเชิงลึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ